อายเอ้ยอายเอ้ยคู่ข่อยพ่อมาไปเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับที่ฟดฟอนมันยังนะครับไรแมงวัน <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
เอาข่อยแถมมาอีกเศร้าบาท
กินย่ำน้ำไอ้ซาไก่บ่เป็นย่ำเขาเอิ้นว่าอีหยังกันเนี่ย เนี่ยทำ
ขอบคุณค่ะ
น้ำลวกจิ้มลวกจิ้มอ่าลวกจิ้มน้ำ
เอาบ่มีค่าจ้างบ่วันนี้
เนี่ยพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยมื้อนี้มีปลาโอ้ยแมงวัน อ่าปลา อ่า
ขอบคุณเสียมิวค่ะ
สบายนั่ง
ก่อนงามๆนะคะเด้อ
ปลาหมึกพี่น้อง อ่ากิน
โอ้
กินยังไงให้มีความสุข แมงวันมันมัดสองตัวพี่น้องบินตอมอยู่นี่บ่ให้มันเข้า ผักนี่ก็ปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อ
มาเสียดายสนกล้วยทั้งทั้งหันบักตัวลวง
ผักนี่ปลูกเองนี่ใต้บักทั่วพี่น้องเห็นไหมสวนบักทั่วอ่า มะเขือก็ติดเอาอยู่ต้นมันนี่ก็ได้นะอ่า
ลายเอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองสดน้ำก่อน
เจ้าเอ๋ย
อือหือสุดยอดสุดยอดเดี๋ยว
ชายเอ๋ยตัวกินน้ำบ่แก้ว
เขาเรียกโยโยโยเนี่ยพี่น้องลาดเลยเนาะ
กินแล้วไอ้บ่
อ่าอุปกรณ์พิเศษ
จังเป็นพวกหมูเจ้า
เออ เออไม่ต้องไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
เว้าอ้อยกินเป็นหันผู้ใดลงลง
โอ้ สร้างแต่แมงวันละ
บอกว่าใจสิเป็นแป้วบ่มีแนวมาแก่
สองตัว เออ มาโอ้เอาพี่น้อง
แพ้ว่าใจสิโนเนา
โอ้เด็กแดงนี่
ดอกนี้บ่อยากเป่า
อันนี้สบายนางก่อนสบายนางก่อน
มันเอาอาง โอ้ลา
โอ้ โอ้กูสั่งแมงวันได้หางมันมากเลย
อายเอ้ ยอายเอ้ยอายเอ้ย เฮ้ยอย่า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 
อืม
ขอบคุณค่ะ
กินไปน้ำฟอนไปน้ำไรแมงวันไปน้ำพี่น้อง อยู่ในสวนอืม
ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาค่ะ สุดยอดเลยแน่ เอฟซื้อมือกองบ่ดิ
มีอยู่สองตัวบินเป่ากันอยู่เนี่ย
อ้าโถ
มันแต่เห็ด
ผู้งามป่านนี่มือกองเมื่อบ่เนาะ โอ้ยน้อ โอ้ โอ้
<laughs>
ยลาบ่าวผู้ฟังเอ้ย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
ชายเอ๋ยนั่งอยากตายเป็นหากอบโตมันแก่มากินคนกินผู้ชายโซโค โอ้ปากแพ้ดอกไอ้
ใช่สวยงามเหมือนแดงแมงวันมันกวน
นายหาหากินและใส่
อะไรก่อนนะ
งัวควายให้สูนเป่า
นี่ครับ
พวกผู้ชายปากมา
ไอ้นี่ปลูกเองพี่น้องนี่เขาเรียกยังเนี่ย
พวกผู้ชายปากมา
เลดิส
เรียกดีป่ะ
พวกผู้ชายปากมา
น่ะ
สั่งแท้อาบ่กินสั่งแท้อาบ่กินสั่งแท้อาบ่กินอายเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า
อะไรแมงวัน <laughs>
สุดยอดสุดยอด
เบ้อมันเขากล้องหลาย <laughs> มันบินอยู่สองตัวเนี่ย
เอาหาหมองจอดเศร้ามีแห้งสะก่อน
หาง
บอกจากกับพี่กับน้องข้าวหนึ่ง
โอ้มามาเป็นมามา ถ่ายในสวนได้เป็นจังซี่เลยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยแมงวัน อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณเงินรางวัลน้ำใจขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุ
มสามสาม
โอเคครับ
Big Brand Sale หน้าเป๊ะ
มาเลยพี่น้องนะ
กับ beauty item สุดปั๊วหรือสายแฟร์สุด love ลุคไหนก็รอด และ gadget สุดว้าวสาวๆต้องมี กับสินค้าแท้กว่า เก้าพัน แบรนด์ ที่ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์